สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เพจสอนอารมณ์เขียนแบบเครื่องกล 3D CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD i Draw เหมือนเดิมนะครับ กับคลิปที่ 2 ของปีนะฮะ <laughs> ก็ เป็นไงกันบ้างนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟื้นกันหรือยัง <laughs> หลายๆท่านอาจจะฉลองกันเยอะหน่อยนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเดินทางกลับเข้าไปในตัวเมืองเพื่อที่จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับผมท่านใดที่เดินทางกลับก็ ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับผมกลับมาทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อมี โอกาสกลับบ้านก็ค่อยกลับมาน่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะปีใหม่ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องสเก็ตนะครับ แต่ไม่ใช่ 2D Sketch นะครับสเก็ตที่ มันถูกซ่อนอยู่ใน 2D Sketch นั่นแหละนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ ทำการอัดคลิปให้ดูสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่างานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสเปคนิดนึงนะครับก็จะมีบางงานเท่านั้นที่เราจำเป็นจะต้องเอาเขาเนี่ยไปใช้แล้วก็สามารถนำไปช่วยได้นะครับผมฟีเจอร์ที่ว่านี้คือ 3D Sketch นะครับผม วันนี้จะเป็น Introduction แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวฟีเจอร์ของ 3D Sketch เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรอยู่นะ พอสมควรอยู่ แล้วก็จะมีคำสั่ง modify trim fillet constraint เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าจำนวนหรือว่า ขนาดของคำสั่งก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับการใช้ 2D Sketch นะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นโหมดที่ ใช้ในบางเหตุการณ์เท่านั้นเมื่อเวลาเราทำการออกแบบนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมไปที่ new นะครับ แล้วก็ไป new part file ขึ้นมา โอเค ปรับเป็น isometric view ก่อนแล้วกันนะครับ test นิดนึง show โอเค Sketch จะมีอยู่ 2 แบบใน Autodesk Inventor นะครับลืมบอกเลยว่าซอฟต์แวร์ที่เราใช้วันนี้จะเป็น Autodesk Inventor เวอร์ชัน2023.2 นะครับ2023.2 เวลาเราเช็คเนี่ยเราสามารถกลับมาเช็คที่ Home ด้านล่างเนี่ยนะครับ โป๊ะแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งในก่อนเราอาจจะต้องไปที่ Help นะครับไปที่ Help อย่างเงี้ยไปที่มุมซ้ายมุมขวาเครื่องหมาย question mark แล้วก็คลิกที่หัวลูกศรด้านล่างแล้วก็เลือกไปที่ About Autodesk Inventor Professional นะครับก็มาเช็คตรงนี้ เห็นไหม แต่ตอนนี้คือเราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการนี้แล้วนะครับก็มาดูเมื่อกี้เป็นวิธีการเก่าเนาะ เราสามารถดูได้จากนี้ โอเค คราวนี้เดี๋ยวกลับมาที่แท็บ part ของผมที่ New Byte แล้วกัน 3D Sketch นะครับ จะถูกซ่อนอยู่ในแถบ 2D Sketch นั่นแหละ นะครับ เมื่อเราคลิกที่หัวลูกศรปั๊บเนี่ยเขาจะมีdrop down menu ลงมานะเพื่อนๆดูนี่ เห็นไหมก็จะเห็น Start 3D Sketch คลิกเข้าไป หลังจากที่เราคลิกเข้าไปนะครับ สิ่งที่ซอฟต์แวร์ Autodesk Inventor เขาทำก็คือเขาทำการเปิดตัวแท็บ 3D Sketch ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะโชว์แถบคำสั่ง ซึ่ง Panel นะครับ Panel คืออะไรก็อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่ซื้อแฟลชไดรฟ์ตัว Autodesk Inventor Fundamental ของผมไปเนี่ย ในนั้นอธิบายไว้ครบนะครับ นี่ก็จะมี Panel Draw Constraint Pattern Pattern สังเกตดูก็จะมีแค่บางคำสั่งนะ Rectangular ไม่มีเห็นไหมครับ แล้วก็ Modify ก็เหมือนกัน ก็จะมีแค่บางคำสั่งแล้วก็ Insert นะครับ นี่แล้วก็ Format ที่เหลือจะเป็น Finish Sketch เหมือนเดิม วันนี้มันคือการ intro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพียงคำสั่ง line ก่อน คำสั่ง line แล้วก็ constraint นะครับ constraint นี่ก็คืออาจจะพา preview ให้ดูบางคำสั่งนะครับ ให้เราเข้าใจพฤติกรรมการใช้งานก่อน คำถามคือถ้าเราเคยใช้ 2D constraint มาคล่องแล้ว 3D constraint จะเป็นปัญหาไหม มันจะมีคำสั่งที่มัน conflict กันไหม คำตอบคือไม่นะครับ ไม่ เพียงแต่ว่าเราทำงานบนระนาบ ถ้าเป็น 2D sketch ก็คือเราทำงานบนระนาบ 2 มิตินั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเป็น 3D ก็คือมันเป็นการสร้างวัตถุวิ่งไปในแนว คือในแนว space อะ3แกนพร้อมกันนะครับ 2D กับ 3D มันก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือมันมีความต่างระหว่าง 2 แกนและ 3 แกน นั่นเองแค่นั้นเลยนะครับ คราวนี้ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปลากเส้น เราจะต้องทำความเข้าใจกับตรงนี้ก่อนนะครับ ในตัว folder origin เราจะต้องนำมันมาใช้แล้ว เราจะไม่ใช่แค่เลือก plane แล้วก็เลือก create sketch ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจมันก็จะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือ plane ระนาบกับแกนนะครับ ก็จะมีแกน x y z เพราะเวลาเราสร้างอะไรก็แล้วแต่ มันจะถูกไปเชื่อมโยงกับสิ่ง 2 สิ่งนี้ซะส่วนใหญ่ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะมีเป็นตัว center point นะครับ ก็คือจุดนั่นเอง เรามาดูคำสั่ง line โชเมื่อผมเข้าคำสั่ง line นะครับ ให้เราดูลำดับการทำงานนะครับ เข้าคำสั่งปุ๊บเนี่ยเขาจะโชว์เห็นไหมครับ ไอตัว polar ไม่ใช่ polar tracking ตัว Dynamic Input เขาจะโชว์เป็น x y z เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเป็น 2D Sketch มันจะโชว์เป็น 2 แกนถูกไหม x y นะครับ คราวนี้ วิธีการเหมือนกัน ถ้าเราคำสั่งปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่ เขาจะถามเราก็คือจุดเริ่มต้นคือตรงไหน มันก็จะทำได้ 2 วิธีการเหมือนกัน ก็คือคลิกวางบริเวณใดๆนะครับ เห็นไหมครับ หรือเรากำหนดพิกัดไปเลยอย่างเช่น x 0 กดแท็บนะ y 0 z 0 นะครับ เนี่ย และจุดสีเหลืองมันก็จะทำการขยับไปที่จุด origin หรือว่าจุดcoordinate ตามที่เราคีย์เข้าไป นะครับ หรือผมบอกว่าผมคลิกวางลงไปก็ได้เหมือนกัน แต่เราอย่าเพิ่งไป enter ก่อน หลังจากนั้นเรามาดู เมื่อเราเข้าคำสั่ง line หรือว่าเข้าคำสั่งเริ่มต้นที่เรากำลังจะสร้างวัตถุด้วยคำสั่งใดๆก็แล้วแต่ circle ก็ได้ circle มีไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อน circle ไม่มีนะครับ ก็จะมีพวก arc เนี่ย แล้วก็ spline line แล้วก็พวก point พวก bend หรือว่า fillet นั่นแหละนะครับ ผมเรียกว่า fillet นะ เขาจะโชว์ แกนนะครับ x สีแดง y สีเขียว แล้วก็ z สีน้ำเงิน ให้จำแค่สีแค่นี้เลย x y z แดงเขียวน้ำเงินนะครับ x y z แดงเขียวน้ำเงินจำแค่นี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัวอักษรบอกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจำสีได้มันก็จะง่ายเนาะโอเค ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นจุด origin นะ อธิบายไปแล้วนะครับ x y z เท่ากับ0นะครับพิกัดนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คือระนาบ คุ้นไหมตอนที่ผมอธิบายเรื่องตัว projection view เนี่ย นะครับ ตรงนี้เลยนะครับคอนเซปต์นี้เลย ขอบของกล่องกระดาษลัง แล้วเวลาเรากรีดแล้วก็พับออกมา รูปนี้คือรูปเดียวกันนะครับ ให้เราย้อนกลับดูคลิปในตัว ช่อง YouTube ผมได้ CAD i Draw นะครับ มีอยู่ มันเยอะมากนะครับ ลองกอเลื่อนหานิดนึง <laughs> โอเค หลังจากที่เรากำหนดเสร็จปุ๊บenter ไป พอ enter เสร็จเนี่ย นะครับ เขาจะทำการล็อกเห็นไหม enter เสร็จปุ๊บเนี่ย ที่เหลือเราก็แค่เลือกว่าเราจะลากไปที่แกนไหน ยกตัวอย่าง อ่ะ ผมบอกว่าผมจะลากมาที่แกน Z ก็เลื่อนมาที่แกน Z นะครับ ถ้าเราลากตามแกน นะครับ ถ้าเราลากตามแกนเนี่ย หรือว่ามันเป็นทิศทางเดียวกันกับแกน มันจะเป็นบวก แต่ถ้าสวนไปเป็นแกนเดียวกันก็จะเป็นค่าลบ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะ control เลย ลองดูนะครับ เนี่ย ลองดู เฮ้ย ไม่จำเป็นแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ผมใช้เวอร์ชั่นเก่าต้องมีนะ enter โอ้ยไม่ดี โอ้ยดีนะครับ ไม่ต้องมีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องการขยับตัว อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน ใช่หรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่นะ -5 ใส่ย้อนแกนไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้ว ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดออกไปเลย ไม่ว่าจะไปทิศทางไหน มันก็เป็นค่าบวกเสมอนะครับ เพราะว่าตัว origin เนี่ยมันจะขยับนะครับ คอยดูต่อ คราวนี้เรามาดู ผมจะลากมาที่ทิศทางแกน x 15 แล้วกัน enter อ๋อ โอเค ผมเข้าใจคอนเซ็ปต์นะครับ ถ้าตัวจุดที่มันเป็นจุดล่าสุด หรือว่าจุดที่เราสร้างขึ้นไปเนี่ย มันอยู่ที่เดิมตลอด แล้วเราคีย์ไปเนี่ย เราจะสามารถกำหนดตำแหน่งถัดไปได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็สะดวกขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งแต่ก่อน 3D Sketch เนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึง ไม่ได้แบบสะดวกสบายแบบนี้นะครับ เนี้ย ผมจะลากมาที่แกน y แล้วกัน 15 enter ลากวกเข้ามาแกน z enter นะครับ หรือเราบอกเราจะลากต่อ อย่างนี้ก็ได้นะครับ โชว์หลังจากนั้นคลิกขวาโอเค หมุนดู อย่าสับสนนะครับ เส้นที่เราลากมาเนี่ยมันเป็น 3 มิตินะครับ หรือว่าเป็น 3D นะครับ เป็น 3D นั่นเอง ตรงเนี้ยเราอย่าสับสนนะครับ สังเกตดูว่าเราจะยังสามารถขยับเส้นพวกนี้ได้อยู่นะครับเราจะยังสามารถขยับเส้นพวกนี้ได้อยู่ เพราะเขายังไม่มี constraint นะครับ ในส่วนที่เป็น dimension constraint เนี่ย มันยังไม่ถูก fix เขาก็จะสามารถขยับได้อย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าผมจะล็อกนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขยับตัว2ก่อน จะล็อกจุดนี้ โป๊ะ ผมก็ใช้ตรงนี้ฮะ fix เลย fix นะครับ คลิกโป๊ะ แล้วก็มาเลือกที่จุดชุคลิกขวาโอเค เดี๋ยวผมลองขยับดู คราวนี้ขยับไม่ได้เห็นไหมครับ ขยับไม่ได้ก็คือจุดเมื่อกี้คือจุดที่ถูกล็อกไปแล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็ยังขาดตัว dimension อยู่นะครับ เราก็ใส่ให้ครบนะครับ ใช้คำสั่ง dimension อยู่ในโหมดของ constraint เช่นเดียวกันนะฮะคำสั่งโบ๊ะให้จิ้มไปที่เส้นตรงนี้ enter นะครับ จิ้มไปที่หมุนจิ้มไปที่เส้น enter นี่เห็นไหมครับ ดับเบิลคลิกเปลี่ยนได้ไหมได้สิครับ enter เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ fillet หรือว่า bend นะครับคำสั่งอย่างเช่นผมให้ R 7.5 แล้วกัน ตรงนี้ถึงตรงนี้ นี่ สะดวกสบายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ตัว 3D Sketch ใน Autodesk Inventor ตรงนี้เอาสัก 3 นี่ โชคลิกเสร็จเขาก็จะมีขนาดให้ด้วย เห็นไหมครับ เขาก็จะใส่ตัวพารามิเตอร์ขนาดที่ให้เนี่ยเป็นพารามิเตอร์ dimension ด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> นะครับ คำถามคือ เฮ้ย แล้วมันเอาไปใช้อะไรได้ ผมบอกเลยนะครับว่างานที่เป็น pipeline เนี่ย ผมใช้โหมด 3D Sketch ใน Autodesk Inventor เนี่ย ง่ายมากๆนะครับ หรือว่างานที่มันเป็น Single Line Diagram อะไรก็แล้วแต่ P&ID Diagram ผมใช้ตัวเนี้ยเข้าไปทำเป็น Layout ก่อน เพื่อที่จะหา routing ก่อนนะครับ วิ่งไปแล้วชนอุปกรณ์ชน Equipment ชนอะไรไหม ก็ Layout ได้เลยนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วผม Finish Sketch หลังจากนั้นอ่ะลองใช้ตัว 3D Sketch 2D Sketch ผสมผสานกันดูแล้วกัน เดี๋ยวนี้โชว์ ได้หรือเปล่า โอเค ต่อไป โปรเจกต์สักหน่อย เอาจุดนี้มา หมุน เลือก มันคนละระนาบกันนะ ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู ใช้คำสั่ง circle 1.5 แล้วกัน เล็กๆไว้ก่อน show finish sketch ไปแล้วก็ sweep ดู ถ้าโปรไฟล์กับ path ไม่ connect กันจะ sweep ให้ไหม แน่นอนไม่ครับ <laughs> โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คราวนี้เอาใหม่ อันนี้ผมไม่ใช้ เดี๋ยวผมมาสร้าง work plane ตรงนี้แล้วกัน จิ้ม 1 จิ้ม 2 นะครับ ดึงขึ้นไป โป๊ะ คลิกขวาที่ sketch แล้วก็เลือก redefine เลือกที่ plane นี่นะครับ เทคนิคขั้นสุด เปลี่ยนขนาดซะหน่อย โอ้ no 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 หนึ่ง คราวนี้ sweep ไปหนึ่งทีฮะ ขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยก็ต้องดูโค้งพวกนี้นะครับ เปลี่ยนระยะเอาฮะ ถ้าไม่ขึ้น ไม่ยาก sweep ใหม่ Edit 3D Sketch ก่อน Finish ใหม่ ตรงนี้มัน ไม่นั่นหรือเปล่า แต่ก็พื้นที่พออยู่นะ ไม่น่าจะใจร้ายเลย มันไม่ preview นะครับ <laughs> กดโอเค นี่ เห็นไหมครับ นี่ แค่นี้เราก็ได้ลายท่อที่มันเป็น layout แล้ว แต่ถ้าเกิดเราจะสับให้มันเป็นพวก pipeline ที่มันสามารถเอาไปทำเป็น BOQ ได้ เราก็ต้อง มาทำ detail design รอบหนึ่ง แต่ในเบื้องต้น layout เราได้แล้ว เนี่ย แค่นี้เอง นะครับ ซึ่งง่าย ถ้าเกิดมันมีการขยับลาย equipment อะไรต่างๆ เราก็สามารถแก้ไขตัวพารามิเตอร์เนี้ยได้เลยนะครับ เนี่ย อย่างเช่น ผมบอกว่าตรงนี้ขยับเป็น 20 enter แล้วกดอัปเดตปุ๊บ ทุกอย่างก็จะอัปเดต มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับของ 3D Sketch ยังไงเราลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ผมว่าดีเลยทีเดียวนะครับ งานของผมก็มีประเภทนี้อยู่ นะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินอุ้ยก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์และก็เนื้อหาสาระ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมในคลิปที่ 2 ของปีนะฮะก็ สำหรับวันนี้ผมแอดมินอุ้ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย